พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร ไปยังอุทยานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เขตดุสิตกรุงเทพมหานคร ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงวางพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงวางพุ่มดอกไม้ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และทรงวางพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์ จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองทิศ และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร หล่อด้วยโลหะสำริดขนาด 7 เมตร 70 เซนติเมตร หรือ 4 เท่าครึ่งพระองค์จริง ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หันพระพักตร์ไปทางพระตำหนักจิตรลดารโหฐานพระราชวังดุสิต ประดิษฐานเหนือแท่นหินอ่อนผังแปดเหลี่ยม ตามอย่างคติของพระที่นั่งอัฐทิศอุทุมพรราชอาสน์ สื่อความหมายว่าทรงเป็นพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระบรมเดชานุภาพ ปวงชนทั่วราชอาณาจักรทั้ง 8 ทิศ ต่างน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายความจงรักภักดีทั้งแผ่นดิน โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2565 จากนั้นเวลา 17:46 น.เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทาน เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พุทธศักราช 2567 ณ พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2493 และมีพระปฐมบรมราชโองการ เป็นสัจจวาจาว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขของมหาชนชาวสยาม นับจากทรงครองสิริราชสมบัติเป็นต้นมา ทรงเริ่มปฏิบัติพระราชกรณียกิจในฐานะพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงเป็นดั่งศูนย์รวมจิตใจของพสกนิกรชาวไทย ไม่ว่าจะเป็นการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกระชับสัมพันธไมตรีกับนานาประเทศ การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในภูมิภาคต่างๆ ทำให้ทรงประจักษ์ในปัญหาของราษฎรในชนบทที่ดำรงชีวิตด้วยความยากลำบาก ยากจน ลำเค็ญและด้อยโอกาส ทรงอุทิศพระองค์เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ โดยทรงพระวิริยะอุตสาหะ หาแนวทางแก้ไขปัญหา เพื่อให้ราษฎรมีความอยู่ดีกินดีมาตลอดรัชสมัย จนเกิดเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า 4,000 โครงการ ทั้งการแพทย์ การสาธารณสุข การเกษตร การชลประทาน การพัฒนาที่ดิน การศึกษา การพระศาสนา การสังคมและวัฒนธรรม การคมนาคม รวมไปถึงการเศรษฐกิจ อันเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาปวงพสกนิกรทุกเหล่า ตลอดจนนานาประเทศ ได้ยกย่องสรรเสริญพระเกียรติคุณ ถึงพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อปวงชนชาวไทย และอีกทั้งพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถ ในด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต ล้วนเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติ คู่ควรแก่การสืบสาน รักษา ต่อยอด สืบไป เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และวันพ่อแห่งชาติ วันชาติ 5 ธันวาคม 2567 ขอเชิญชมสารคดีเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ เป็นพระโอรสพระองค์เล็กในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก กับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี มีพระบรมราชสมภพเมื่อวันจันทร์ที่ 5 ธันวาคม 2470 และพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระนามว่า ภูมิพลอดุลยเดช มีความหมายว่ากำลังของแผ่นดิน เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติต่อจากพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 9 และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2493 มีพระปรมาภิไธยตามจารึกในพระสุพรรณบัตรว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร มีพระปฐมบรมราชโองการว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ทรงประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสกับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อวันที่ 28 เมษายน 2493 มีพระราชโอรสและพระราชธิดารวม 4 พระองค์ รัชกาลที่ 9 ทรงปกครองแผ่นดินด้วยทศพิธราชธรรม เพื่อประโยชน์สุขของประสบกนิกรทั้งปวง ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ ก่อเกิดประโยชน์อย่างยั่งยืนแก่ราชอาณาจักร และอาณาประชาราษฎร์ ซึ่งตั้งแต่ปี 2503 รัฐบาลได้ถือเอาวันพระบรมราชสมภพของรัชกาลที่ 9 เป็นวันชาติ เพื่อให้เป็นไปตามขนบประเพณีของประเทศที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และเป็นการสมัครสมานสามัคคี รวมจิตใจของบุคคลในชาติโดยทั่วกัน โดยออกประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีให้วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันเฉลิมฉลองของชาติไทย ทั้งนี้ตั้งแต่ปี 2523 ได้มีการจัดงานวันพ่อแห่งชาติขึ้นเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม โดยสมาคมผู้อาสาสมัครและช่วยการศึกษา เนื่องจากพ่อเป็นบุคคลผู้มีพระคุณ และมีบทบาทสำคัญต่อครอบครัวและสังคม ทั้งนี้เพื่อให้ผู้เป็นลูกได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อ และสังคมควรยกย่องให้เกียรติรำลึกถึงผู้เป็นพ่อ นับแต่นั้นเป็นต้นมาจึงถือเอาวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของรัชกาลที่ 9 เป็นวันพ่อแห่งชาติ เพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงบำบัดทุกข์ ทรงบำรุงขวัญแก่ประสบกนิกรใต้พระบรมโพธิสมภาร เสมือนพ่อที่คอยปกป้องดูแลลูก สัญลักษณ์ที่ใช้ในวันพ่อแห่งชาติ คือดอกพุทธรักษาสีเหลือง ไม้มงคลที่คนโบราณเชื่อว่า บ้านใดปลูกต้นพุทธรักษาไว้ประจำบ้าน จะช่วยคุ้มครองป้องกันอันตรายแก่บ้านและผู้อาศัยได้ ในรัชกาลปัจจุบันวันสำคัญของชาติไทย มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กำหนดว่า วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นวันชาติและเป็นวันพ่อแห่งชาติ ประกาศณวันที่ 21 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 เพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่ 9 จากการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านการพัฒนาปรับปรุงแก้ไขอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรดินอย่างยั่งยืนในภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย เป็นที่ประจักษ์โดยทั่วกันทั้งในประเทศและนานาประเทศ ด้วยมีพระราชประสงค์ให้ประสบกนิกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อยู่ในสังคมได้ตามสภาพพื้นที่ และสามารถพึ่งตนเองได้ในที่สุด คณะกรรมการบริหารสหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาติ จึงได้ขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย รางวัลนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรมแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร นับเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกที่ทรงได้รับรางวัลนี้ ต่อมาในปี 2557 องค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของรัชกาลที่ 9 เป็นวันดินโลก World Soil Day เพื่อสดุดีพระเกียรติคุณ
เชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลและเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและถวายแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาผ่านระบบออนไลน์ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ 5 ธันวาคม 2567และเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาวันที่ 7 ธันวาคม 2567 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 1 ถึง 10 ธันวาคม 2567 ทางนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store พร้อมกันนี้สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 7 ธันวาคม 2567 ระหว่างวันที่ 6 ถึง 8 ธันวาคมนี้ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์ หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th